ดี๋ยวก่อนฟังทางนี้ เคล็ดลับวันนี้นะคะ คุณจะกดเชิญเพื่อนๆของคุณใน Facebook ให้คุณจัดหน้าร้านก่อนวันนี้โค้ชต่ายมีเคล็ดลับนะคะ ในการสร้างหน้าร้านมาบอกกันค่ะคุณจะต้องเข้าที่ตรงนี้ค่ะ Facebook Business ก็คือตัวจัดการเพจที่เป็นรูปสีเทาๆแบบนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ เข้าไปหน้าเพจที่คุณจะเพิ่มหน้าร้าน สิ่งแรกนะคะทำอย่างไรสังเกตด้านล่างนะคะ ที่เป็นขีด3ขีด สังเกตด้านล่างที่เป็นขีด3ขีดกดเข้าไปให้หาคำว่าสินค้าเห็นไหมคะโค้ชต่ายทำแดงๆไว้ให้ หาคำว่าสินค้านะคะ เมื่อเราลงสินค้าแล้วจะเป็นเรียงกันแบบนี้จะเป็นแคตตาล็อกให้ลูกค้าเข้ามาแล้วเขาได้เลือก แล้วคุณสามารถแชร์ลิงก์แชร์แคตตาล็อกเนี่ยไปให้ลูกค้านะคะได้ถ้าเวลาเขาถามหาสินค้าของคุณนะคะ ให้เขาไปเลือกในนี้ได้นะหลายคนคือปัญหาของโค้ชต่ายคือสินค้าเยอะพอสินค้าเยอะเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเสิร์ฟอะไรหรือลูกค้าจะเลือกอะไร เราก็ทำแคตตาล็อกไว้ให้เขานะคะ ถ้าเกิดว่าเราโพสต์หน้าฟีด Facebook ของเราเยอะเกินไปนะคะ มันก็ดูแบบเยอะมากเป็นแคตตาล็อกอย่างเดียว อันนี้เราสร้างหน้าร้านของเราทำแคตตาล็อกนะคะ ให้กดคำว่าเพิ่มนะคะ ด้านบนก็จะมีหน้าตาแบบนี้ เพิ่มสินค้าใหม่นะคะ เพิ่มสินค้าใหม่ อันแรกนะคะก็คือใส่รูปภาพ อันนี้คือเข้าไปเอารายละเอียดนะคะ ในครอบครัวต่ายช็อป มีหลายหมวดหมู่ คุณจะสร้างเพจอะไร เพจเครื่องสำอาง เพจอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวเรือนนะคะ กระทะไฟฟ้า เตาปิ้งย่างชาบู แก้วปั่นนะคะอุปกรณ์ออกกำลังกาย จักรยานถีบที่ลู่วิ่ง เสื่อโยคะ เชือกมีหมดนะคะ หรือจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับป้องกันโควิดนะคะแมสเจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์คุณจะเข้าไปก๊อปปี้นะคะ เอารูปภาพ เอาวิดีโอ เอารายละเอียดในโน้ต เอานิ้วจิ้มแช่ที่ตัวหนังสือ คัดลอกข้อความก๊อปรูปนะคะ รูปภาพให้คุณสังเกตด้านบนขวามือมันจะมีลูกศรสีขาวเห็นไหมคะโค้ชต่ายใส่วงกลมสีแดงๆไว้ให้ คือคุณต้องบันทึก เสร็จแล้วรูปภาพของคุณมันจะไปอยู่ในแกลเลอรี่ และนำรูปภาพไปลงในช่องเพิ่มรูปภาพนะคะ ในช่องเพิ่มรูปภาพโค้ชต่ายบอกแบบนี้นะคะ ภาพแรกสำคัญที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าภาพแรกจะเป็นภาพที่โดนตา โดนใจลูกค้าที่เขาจะจิ้มนิ้วมือมาเปิดสินค้าในตัวต่อไป รูปภาพสำคัญที่สุด ภาพแรกที่เขาเห็น แล้วเขาสะดุดตา เลือกรูปเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณเอาข้อความนะคะ ที่คุณก๊อปมาเมื่อกี้ ไปลงในคำอธิบายก่อน แช่นะคะ แล้วก็วางลงทั้งหมดที่คุณ Copy มา จากนั้นนะคะ ให้คุณคัดลอกเอาเฉพาะชื่อสินค้า แล้วเอาไปวางตรงชื่อ และที่สำคัญนะคะสำคัญมากๆนะคะ คุณจะต้องแก้ไข ราคาก่อน เพราะว่าในกลุ่มโค้ชต่ายจะลงไว้เป็น step นะคะ มีราคาขาย ราคาชิ้นแรก ราคา 3 ชิ้น ราคา 6 ชิ้น 12 ชิ้น 50 ชิ้น 100 ชิ้นนะคะ อย่าลืม เพราะว่าของโค้ชต่ายขายส่ง ขายจำนวนเยอะนะคะ แต่ว่าคุณเอาไปขายปลีก คุณต้องเอาราคาส่งออก หรือถ้าคุณจะทำ rate ราคาส่ง คุณก็ up ราคาขึ้นเอานะนั้นนะคะก็ให้ใส่ราคาค่ะ คือราคาจะต้องใส่ช่องนี้นะที่ลูกค้าที่โค้ชต่ายทำลูกศรลงมา ไม่ใช่ใส่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้มันจะเป็นสกุลเงินก็คือเงินบาทนะคะ ต้องใส่ในฝั่งที่เป็นราคาขึ้นมาแล้วนะคะ นี่นะคะมีในสต็อกนะคะ แป้งตลับรุ่นนี้ขึ้นมาแล้ว โชว์มาแล้วเห็นไหมคะ เรียบร้อยค่ะ นี่แหละนะคะ ง่ายมากๆนะคะ แล้วคุณก็ไปจัดหน้าร้านซะนะคะ ก่อนที่จะเชิญเพื่อนของคุณอะมาถูกใจนะคะ ก่อนที่จะกดให้ใครหลาย ๆ คนอะมาติดตามเพจของคุณ ต้องสร้างร้านให้เสร็จก่อนจัดร้านเอาของขึ้น shelf ซะ เหมือนเซเว่นอะเหมือนมินิมาร์ทอะวันนี้คุณจะเปิดร้านใหม่ คุณไม่ได้สั่งไม่ได้เอาสินค้ามาเรียงในชั้นนะคะ เปิดร้านเชิญเข้ามาเขามาเห็นร้านของคุณก็โบเบ๋ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ควรที่จะมีการโพสต์สินค้านะคะ อย่างน้อยเนี่ย2-3 วันเนี่ยสร้างร้านให้เสร็จก่อนใจเย็นๆ แล้วค่อยเชิญเขามานะคะ ใครที่สนใจความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับการสร้างเพจนะคะ ก็ติดตามช่องเพจของโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้าสอนสร้างเพจง่ายๆด้วยปลายนิ้วนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะไปติดตามความรู้นะคะ แบบกระชับที่ช่องโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้านะคะ หรือว่าใครนะคะ อยากจะได้นะคะความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับการยิง ad โฆษณาแบบใช้งบน้อยตรงกลุ่มเป้าหมายนะคะ โค้ชต่ายก็มี Ebook นะคะ ให้สำหรับคุณเอาไปใช้นะคะ ในการที่เป็นสูตรยิง ad นะคะ ที่โค้ชต่ายใช้ประสบการณ์ของตัวเองมากกว่า 5 ปีนะคะในการขายของบนโลกออนไลน์นะคะ สรุปอยู่ในนั้นและแถมฟรีเป็นสูตรยิง ad โฆษณาผ่าน Marketplace ให้ด้วยนะคะ เป็น Ebook นะคะ ในราคาเพียงแค่ 490 บาทเท่านั้น หรือถ้าวันนี้ใครนะคะอยากจะแบบ ขอเรียนเต็มรูปแบบนะคะ แบบคอร์สออนไลน์นะคะ โค้ชต่ายมีคอร์สโค้ชต่ายจับมือสร้างธุรกิจง่ายๆ ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะ คอร์สนั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ เดี๋ยวจะมาจัดโปรให้กับพวกเราเป็นลดราคาพิเศษเนาะบอกไว้ก่อนนะคะ ประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีอัปเดตเวอร์ชั่น 2 ให้แน่นอนนะคะสำหรับคอร์สออนไลน์นะคะสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยเรียนเป็นคอร์สหรือว่าเรียนออนไลน์เนี่ยหนูมันไปไม่เป็นจริงๆค่ะโค้ชต่ายมันต้องเจอกันตัวต่อตัว ถือโทรศัพท์มานะคะ ให้โค้ชต่ายสอนจิ้มจับมือทำนะคะ ให้แบบว่า coaching กันตัวต่อตัวนะคะ5 ชั่วโมง นะคะแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงดูแลนะคะ ให้คำปรึกษานะคะ อีกต่อเนื่องนะคะ3-6 เดือนนะคะ ดูแลเพจคือเป็นพี่เลี้ยงแนะนำวิธีการนะคะ ให้ด้วยนะคะ ได้ทั้งชื่อเพจได้คือทุกอย่างเลยนะคะ เป็นการ coaching นะคะ coaching แบบ ตัวต่อตัวรับแค่ 5 คนเท่านั้นนะคะ ราคา coaching โค้ชต่ายนะคะ 5 ชั่วโมงก็อยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ 15,000 บาท สำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวโค้ชต่ายให้ราคาพิเศษนะคะ หรือใครที่ แคปไลฟ์นี้นะคะแชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะคะ เดี๋ยวราคาพิเศษให้นะคะ ลดเหลือ 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทนะคะ โอ้โห ปวดหัวจี๊ดเลยถูกมากนะคะปวดหัวจี๊ดเลย <laughs> ถูกมากนะคะ 7,900 บาทกับการ coaching นะคะ โค้ชต่ายดูแลนะคะ ดูแลเป็นพี่เลี้ยงจับมือจับมือจับมือแบบว่าสอนยิง ad สร้างเพจยิง ad คือทุกอย่างนะคะ รวมเบ็ดเสร็จเลยนะคะนะ1วันกับการแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงต่อเนื่องด้วยนะคะ โอเค ใครที่สนใจก็สามารถทัก inbox หรือโทรมาได้นะคะ ตามเบอร์ที่โค้ชต่ายขึ้นไว้นะในหน้าเพจนะคะ หรือว่าในช่อง You tube เลยนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังและเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ